ฮึบสร้างฝันรายการที่อยากให้คุณเนี่ยได้รับแรงบันดาลใจในการตามฝันนะครับ แม้ว่าผลกระทบในช่วงที่ผ่านมาอาจจะทำให้เราเนี่ยต้องหยุดพักการไล่ตามความฝันไปช่วงหนึ่ง วันนี้นะครับเราก็มีเรื่องราวของบริษัทผลิตละครโทรทัศน์ชื่อดัง ที่แม้จะต้องเผชิญกับวิกฤตหนักแค่ไหน แต่ก็ไม่เคยคิดที่จะทอดทิ้งพนักงาน จับมือร่วมกับพนักงานฮึบสู้เพื่อผ่านโควิด -19 ไปให้ได้ครับ คุณเอิญผู้จัดละครชื่อดังทำละครมากี่เรื่องก็ได้ทั้งกระแสได้ทั้งรางวัล สปอนเซอร์เข้ามาไม่ขาดสาย คิวถ่ายละครแน่นตลอดเดือน แต่เมื่อต้องเจอกับพิษของโควิด -19
ตอนนั้นทุกอย่างก็ต้องหยุดชะงักทั้งงานทั้งเงินพนักงานบริษัทก็ต้องหยุดนิ่งหมดเลย
เมื่อไม่มีรายรับ แต่รายจ่ายของพนักงานยังต้องมี คุณเอิญตัดสินใจชวนพนักงานทุกคนมาฮึบสู้ช่วยกัน ทำของเพื่อขายออนไลน์ อย่างน้อยก็มีรายได้และมีกิจกรรมที่ได้ทำร่วมกัน ถึงแม้วิกฤตโควิด -19 จะเริ่มซาลงไปแล้ว คุณเอิญกลับมาถ่ายละครได้แล้ว สู้คนเดียวอาจจะไม่ไหวนะครับ ลองร่วมมือร่วมใจกันแบบคุณเอิญอาจจะทำให้เราเนี่ยไปถึงเป้าหมายได้เร็วขึ้นนะครับ ผมก็ขอเป็นตัวแทนของแบรนด์ มอบเงินทุนเพื่อสานฝันพร้อมผลิตภัณฑ์แบรนด์ซุปไก่สกัดให้กับคุณเอิญเลยนะครับ เพื่อสนับสนุนให้มีแรงฮึบแล้วไปต่อครับ
ก็ขอบคุณน้องอเล็กซ์แล้วก็แบรนด์ด้วยนะครับแล้วก็ผมว่าทุกคนเนี่ยจะต้องเจออุปสรรคเหนื่อยท้อเหนื่อยล้ากันมากแค่ไหนแต่ขอให้เราสูดลมหายใจกันขึ้นมาฮึบหนึ่งนิดหนึ่งพักสักหน่อยแล้วเรามาร่วมมือร่วมแรงร่วมใจกันนะรับรองจะผ่านอุปสรรคไปได้อย่างแน่นอนครับ
เรื่องราวของคุณเอิญน่าจะเป็นแรงบันดาลใจให้คนที่กำลังท้อแท้ ลุกขึ้นมาฮึบสู้ได้อีกครั้งนะครับ อย่างคุณเอิญที่ฮึบสู้เพื่อบริษัทและพนักงานทุกคน ไม่ว่าเหตุผลในการฮึบของทุกคนจะเป็นอะไร แบรนด์ก็ขอเป็นอีกหนึ่งแรงผลักดันที่ทำให้คุณได้ฮึบ แล้วพิชิตความฝันของคุณครับ